สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาชมความสวยงามนะครับ ความงามของถนนไทยเด้อครับ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนตรงนี้อยู่ที่อำเภอบ้านฝางนะครับ เพราะว่าก็ถามเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นว่าเป็นอำเภอบ้านฝางนะครับ ทางที่ไป ถ้าทางหันหน้าไปนี่ก็สิเป็นทางเข้าขอนแก่นนะครับ เพราะว่าพอดีก็ผ่านมานะครับ ก็สิไปเนี่ยครับ ถ้าทางนี้ก็สิเป็นทางไปอำเภอดอนมงนะครับ อำเภอหนองเรือนะครับ ไปหนองเรือ ไปชุมแพ ไปชัยภูมินะครับ ไปได้หลายทางนะครับ เส้นนี้ครับ เนี่ยครับ เบิ่ง พอดีคลิปนี้ก็พามาชมความสวยงามของถนนนะครับ หนทางนะครับ การพัฒนาของเมืองไทยนะครับ เพิ่นสามารถเฮ็ดถนนออกมาด้วยความสวยงามมากนะครับ โอ้ ชื่นชมนะครับ ชื่นชมกับคนเฮ็ดนะครับ แล้วก็กับคนสร้างนะครับ ถนนเส้นนี้ถือว่าสวยงามมากๆ นะครับ เนี่ยครับ ก็คลิปนี้ก็บ่ได้นั่นนะครับ ถ่ายเพิ่งเห็น พอดีมาเห็นสะพานลอยครับ เป็นความสวยงามของนี่ครับ งามนะครับ งามครับ ถ้าไปทางซ้ายก็จะเป็นหนองน้ำนะครับ เราสามารถไปนั่งเล่นได้นะครับ ทางขวามือนะครับ <laughs> เว้าผิดครับ ทางซ้ายก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดอำเภอบ้านฝางนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากๆ ครับ ขอชื่นชมเลยนะครับว่า โอ้ย สวยงามจริงๆ นะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดช่องต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับ เนี่ยครับ สิพามาชมความสวยงามมานะครับ ของถนนนะครับ แต่ว่าฝีมือนะครับ คนสร้างคนเฮ็ดครับ ฝีมือนะครับ นะครับ ขอชื่นชมในความงามนะครับ นะครับ งามอีหลีนะครับ บอกเลยว่าถนนเส้นนี้ ถ้าไปทางหน้านี่ก็สิเป็นเข้าขอนแก่นนะครับ นี่ก็สิไปดอนมงนะครับ เป็นบ้านดอนมงบ่ครับ แล้วก็เป็นอำเภอหนองเรือนะครับ เท้าตรงไปเลย ถนนเส้นนี้ก็สิสามารถออกชัยภูมิได้นะครับ ออกอำเภอแก้งคร้อนะครับ แล้วก็ไปอำเภอภูเขียวนะครับ สามารถไปชุมแพได้นะครับ ไปได้หลายทางนะครับ ทางหน้าเนี่ยนะครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมช่องนะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากๆ นะครับ เพราะว่าน่ะ ช่วงนี้ก็สิเป็นรถบ่ค่อยหลายนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาลอากาศร้อนนะครับ อากาศจะร้อนมากๆ นะครับ ร้อนหลายนะครับ ก็สิประชาชนก็สิบ่ค่อยออกจากบ้านกันนะครับ สิบ่ค่อยไปเที่ยว ก็อากาศร้อนนะครับ เนี่ยครับ พอดีผ่านมานะครับ สิไปถนนข้าวเหนียวนะครับ เนี่ยครับ ไปขอนแก่นนะครับ พอดีเห็นความงามของถนนนะครับ เลยเก็บภาพมาฝาก FC ทุกท่านนะครับ ว่าขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เข้ามารับชมช่องนะครับ เนี่ยครับ นะครับ เบิ่งความสวยงามนำกันเลยเด้อครับ เบิ่งครับ นะครับ ถ้าตรงหน้าเลี้ยวไปก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดบ้านฝางนะครับ ถ้าขวามือนี่ก็จะเป็นห้วยหนองน้ำนะครับ ก็สิมีตลาดนัดนะครับ เราสามารถมาย่างเล่นยามมื้อแลง มาเซลฟี่ มาแล่นได้นะครับ นะครับ ก็คิดว่านะครับ <laughs> เพราะว่าก็เพิ่นก็สิมีไว้ออกกำลังกายนะครับ พอดีผ่านมานะครับ ครับ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ฝากติดตามนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆ เลยนะครับ นะครับ นี่ครับ ชมไปนำกัน ภาพอาจจะยึกยักยึกยักหน่อยหนึ่งเด้อครับ <laughs> สวยงามนะครับ นะครับ ก็เป็นภาพถ่ายเทิงสะพานลอยเด้อครับ บนเทิงสะพานลอยครับ นะครับ สวยงามนะครับ โอ้ ยอมรับเลยนะครับ ฝีมือนะครับ ฝีมือคนสร้างคนเฮ็ดเนี่ยครับ แล้วก็ชื่นชมนะครับ ชื่นชมในการสร้างนะครับ นะครับ ขี่รถไฟผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาเซลฟี่ได้เด้อครับ เทิงสะพานลอยเนี่ยครับ เนี่ยครับ สวยงามนะครับ นะครับ สวยงามมากๆ เลยครับ ฝากขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ฝากขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สิได้ขอจบคลิปส่ำนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ